การแพ้ยา ก่อนอื่นเรามาดูความแตกต่างผลข้างเคียงจากยาและการแพ้ยากันค่ะ ผลข้างเคียงจากยาหรือ Side Effect กับอาการแพ้ยาหรือ Drug Allergy คืออาการไม่พึงประสงค์จากการใช้ยาเหมือนกัน แต่มีการตอบสนองที่แตกต่างกันค่ะ ผลข้างเคียงจากยา ผลข้างเคียงจากยาพบได้บ่อยกว่าอาการแพ้ยา เกิดจากกลไกการทำงานของยาที่มีต่อร่างกาย สามารถเกิดขึ้นได้จากยาทุกชนิด อาการมีตั้งแต่ไม่รุนแรงไปจนถึงอาการที่รุนแรง อาจขึ้นกับชนิดของยา อายุ โรคประจำตัว ปริมาณการใช้ยา หรือการใช้ยาสมุนไพร หรือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอื่นร่วมด้วย อาการที่พบได้บ่อย ปากแห้ง ง่วงซึม ปวดท้อง ท้องเสีย ปัสสาวะบ่อย ปวดกล้ามเนื้อ โดยมากอาการจะค่อยๆดีขึ้นและหายได้เองหลังจากที่หยุดใช้ยา แต่ก็มีบางกรณีเช่นกันที่ยาอาจส่งผลกระทบต่ออวัยวะในร่างกาย ไปจนถึงเสี่ยงต่อการเสียชีวิต แต่พบได้น้อยค่ะ
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับผลข้างเคียงของยา เราจะมาต่อกันที่การแพ้ยาค่ะ อาการแพ้ยาเป็นผลมาจากระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ตอบสนองต่อสารบางชนิดในตัวยาผิดปกติไป จึงเกิดกับเพียงบางคนและพบได้น้อยค่ะ การแพ้ยาไม่ขึ้นกับชนิดของยา อายุ โรคประจำตัว ปริมาณการใช้ยา ทำให้ไม่สามารถคาดเดาการเกิดอาการแพ้ยาได้ค่ะ
อาการแพ้ยาสามารถเกิดขึ้นได้ภายในไม่กี่นาทีหลังจากได้รับยา หรืออาจจะเกิดหลังจากได้รับยาไปแล้วหลายวันค่ะ นี่เป็นตัวอย่างอาการแพ้ยาที่สามารถพบได้บ่อยค่ะ มีผื่นแดง หน้าบวมตาบวม คันตา ปากบวม แน่นหน้าอก หรือหายใจติดขัดค่ะ
อาการจะค่อยๆดีขึ้นเช่นกัน แต่หากมีอาการรุนแรงให้รีบมาโรงพยาบาลนะคะ หน้านี้เป็นสรุปอาการไม่พึงประสงค์จากการใช้ยาค่ะ จะเห็นว่าการแพ้ยาเป็นปฏิกิริยาที่เกิดจากภูมิคุ้มกันของร่างกาย และความรุนแรงมักไม่สัมพันธ์กับขนาดยาค่ะ ส่วนผลข้างเคียงจากยาเกิดจากกลไกการทำงานของยาที่มีต่อร่างกาย และความรุนแรงของอาการสัมพันธ์กับขนาดยาค่ะ
หากสงสัยว่าแพ้ยา ควรปฏิบัติตามดังนี้ หนึ่ง หยุดยาที่สงสัยทันที สอง ถ่ายรูปผื่นที่สงสัยไว้ โดยเน้นให้เห็นผื่นชัดเจน ควรถ่ายรูปบริเวณ ใบหน้า ลำตัว แขน และขา เพื่อเป็นประโยชน์ในการวินิจฉัยของแพทย์ต่อไป สาม รีบมาพบแพทย์ พร้อมทั้งนำยารวมถึงอาหารเสริมสมุนไพรที่รับประทานในช่วงเวลาดังกล่าวมาด้วยค่ะ สี่ หากลักษณะผื่นมีการเปลี่ยนแปลง ให้ถ่ายรูปไว้ทุกครั้ง ห้า หากอาการแพ้เป็นอาการแพ้แบบรุนแรง ให้รีบพาส่งโรงพยาบาลค่ะ เมื่อได้รับการวินิจฉัยแล้วว่าแพ้ยา ควรปฏิบัติตนดังนี้ หนึ่ง จดจำชื่อยาที่เคยแพ้ สอง บอกแพทย์ผู้รักษาหรือผู้จ่ายยา และยื่นแสดงบัตรแพ้ยาทุกครั้ง สาม หลีกเลี่ยงยากลุ่มยาที่เคยแพ้หรือเกิดอาการไม่พึงประสงค์ สี่ หลีกเลี่ยงยาชุด ยาซอง ยาลูกกลอน ยาสมุนไพรที่ไม่ทราบชื่อและส่วนประกอบที่ชัดเจนค่ะ ห้า สอบถามชื่อยา สรรพคุณ วิธีใช้อย่างละเอียดเมื่อต้องใช้ยาใดๆก็ตาม หก แสดงบัตรแพ้ยาทุกครั้งเมื่อเข้ารับบริการทางแพทย์หรือเภสัชกรรมค่ะ หน้านี้จะเป็นการแสดงตัวอย่างบัตรแพ้ยานะคะ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ